วิธีลงรูปหรือวิดีโอในเฟซให้คมชัดจะทำยังไง ไปดูค่ะ ไปดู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 ขั้นตอนก็ง่ายๆมากเลยนะคะ ไปที่ Google หรือ Safari นะคะ และเข้าไปที่ facebook.com ค่ะ พอเข้ามาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถอัพรูปภาพได้เลยในเว็บไซต์ พอกดเลือกรูปภาพนะคะ เราก็ใส่แคปชั่นตามต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นก็ทำการโพสต์รูปภาพได้เลยค่ะทุกคน นี่นะคะการอัพรูปภาพในเว็บไซต์นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้รูปภาพของเราใน Facebook ชัดขึ้นมากๆค่ะ และอีกหนึ่งวิธีนะคะ เราสามารถอัพรูปในแอปพลิเคชันของ Facebook ได้เลยค่ะเราก็กดอัพรูปและเลือกรูปภาพลงตามปกติเลยค่ะ แล้วก็ใส่แคปชั่นตามต้องการได้เลย จากนั้นก็กดโพสต์รูปภาพตามปกติเลยค่ะนี่นะคะสำหรับใครที่กดอัพรูปภาพในแอปพลิเคชัน Facebook แล้วรู้สึกว่ารูปมันยังคมชัดไม่พอนะคะ ก็กดที่จุด 3 จุดขวามือด้านบนเลยค่ะ เพื่อทำการแก้ไขนั้นก็ลบรูปภาพที่อัพเมื่อกี้ออก เพิ่มรูปภาพใหม่เข้ามาค่ะ เราก็ทำการกดโพสต์รูปภาพใหม่ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้รูปภาพใน Facebook ของเราชัดขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับทริคเล็กๆในการใช้ iPhone ง่ายๆเพื่อนๆ อย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ บ๊ายบาย